ห้า กับดักความจนที่ท่านควรหลีกเลี่ยงค่ะ พูดถึงความจนคนส่วนมากมักอยากจะหลีกหนีจากความจน คนทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครอยากจน คนทุกคนอยากที่จะเป็นคนรวย แต่คนส่วนมากนั้นมักจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้เสมอ สำหรับคลิปนี้โค้ชรัฐนำห้ากับดักของความจนมาให้ทุกท่านได้ลอง checklist ตัวเองกันดูค่ะว่าท่านติดกับดักข้อไหนกันอยู่บ้าง ข้อที่หนึ่งรสนิยมสูง บางคนติดกับชีวิตที่หรูหรา ให้คุณค่ากับสิ่งของที่มีราคาสูงมากกว่าเกินความจำเป็น หรือประโยชน์ที่จะได้ใช้ ยิ่งท่านมีรสนิยมสูงมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งจะจนลงมากเท่านั้น อย่าใช้เงินเกินฐานะของตัวเอง ข้อที่สอง การเสี่ยงโชค คนบางคนยึดติดกับการเสี่ยงโชค ชอบเล่นการพนัน ชอบซื้อหวย ชอบซื้อลอตเตอรี่ เพื่อหวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง คนที่มีเงินซื้อก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนไม่มีเงินซื้อแต่ก็ซื้อ บางคนมีเงินซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ แต่ไม่มีเงินลงทุน เพื่อที่จะทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาได้ การเสี่ยงโชค ยิ่งเสี่ยงยิ่งจนลงค่ะ ข้อที่สาม ตามเทรนด์คนบางคนเป็นคนติดเทรนด์สินค้าอะไรออกมาใหม่ต้องรีบเป็นเจ้าของทันที ไม่มีไม่ได้ โดยมีข้ออ้างว่าสินค้ามันจำเป็นต้องมี สินค้ามันจำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ข้อที่สี่ สังสรรค์ดื่มเหล้า บางคนบอกไม่มีเงิน เมื่อคนในครอบครัวมาขอ บางคนอดออมไม่ยอมกินไม่ยอมใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นแต่ยอมเสียเงินให้กับการดื่มเหล้า เมื่อเพื่อนมาขอควักเงินให้ทันที โดยไม่มีข้อแม้ ข้อที่ห้า หน้าใหญ่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าอยู่ต่อหน้าเพื่อนชอบอวดรวย เพื่อนให้เลี้ยงเหล้าก็เลี้ยง บางคนไม่มีเงินจ่ายด้วยซ้ำไป บางคนยอมเซ็นยอมติดหนี้ร้านค้า กินก่อนจ่ายทีหลัง เพื่อหน้าตากลัวเพื่อนดูถูก กับดักห้าข้อนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ แน่นอนค่ะว่ามันไม่สามารถทำให้ท่านร่ำรวยได้ แต่ถ้าท่านหลีกเลี่ยงได้ ท่านจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ